Seven Knights สวัสดีครับ ชาว Seven Knights ทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับ Acid Aqua นั่นเองครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการอัปเดตแล้วก็หน้าจอโหลดของมิเลียกับเกลิดัสนะครับหายนะกำลังจะมาเยือน Meta Arena ในสัปดาห์หน้าแล้วนะครับ <laughs> ก็วันนี้เป็นการอัปเดตครั้งที่ 201 นะครับ ก็ในเดือนนี้นะครับ เดือนพฤษภาคมจะมีอัปเดต 3 ครั้งนะครับ โดยที่ครั้งที่2เนี่ยจะเป็นวันที่ 21 นะครับ แล้วก็ครั้งสุดท้ายจะเป็นวันที่ 28 ปลายเดือนนะครับ ครั้งนี้จะเป็นการอัปเดตของมีเลียกับเนื้อเรื่องเป็นหลักนะครับ แล้วก็ครั้งหน้าจะเป็นการอัปเดตทารานะครับ Myth Awake แล้วก็จะเป็นการปรับปรุงในส่วนของถ้ำมังกรและเครื่องประดับแบบใหม่นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นระบบใหม่คือระบบ Collection นั่นเองนะครับ ที่จะเข้ามานะครับ โอเค เมื่อเข้ามาเกมมาครับ อันดับแรกคือชิ้นส่วน จากการเช็คชื่อนะครับเนี่ยเช็คชื่อนะครับจะมีชิ้นส่วนผลึก เกรดมังกรคริสตัลนะครับสำคัญมากๆนะครับ อันนี้สำคัญมากๆ เดี๋ยวต้องรอชมนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันสำคัญยังไงนะครับ พลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับ บอกเลยว่าแผ่นนี้ บังคับเล่นมากๆเลยนะครับ ไม่งั้นคุณจะพลาดโอกาสอย่างใหญ่หลวงนะฮะ แล้วก็ แพ็กเกจขายของแบบใหม่นะครับ มากมายเลยนะครับ รวมถึงการซื้อมิเลียสามารถซื้อได้ 2 ตัวนะครับ อันนี้นะฮะ2ตัวแล้วก็อันนี้จะเป็นสุ่มนะครับ O79 นะครับ โอกาสได้มิเลีย 50% กับเกลิดัส 50% เลยนะ ก็วัดดวงว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ แล้วก็ ซื้อได้ 2 ครั้งมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ สรุปคือมีสิทธิ์ได้มีเลีย 4 ตัวจากการเปย์เลยนะ แล้วก็มีที่ส่วนวิญญาณกับใบเลือกกับใบเรียกของเครื่องประดับสวรรค์นั่นเองนะครับ โอเค รูบี้มีอยู่ 3,000 กว่าๆนะครับ 4,000 นะครับ ผมก็คงไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ซีเรียส แต่ว่ามีเลียเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาแล้วก็ support กับเกลิดัสด้วยนั่นเองนะครับ แน่นอนว่ามีเลียเป็นกรอบแดงนะครับ ต้องเปิดตู้ 500 นะครับ ตู้ O79 นะ
That wasn't
อ้าว เสียง bug
too hard.
โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เป็นธาตุมืดนะครับ stat ก็พอๆเกลิดัสเลยนะครับ สูงมากนะฮะ แล้วก็ เป็นตัวที่ มี buff มี skill damage ที่แรงมากๆนะฮะ <laughs> อย่างแรกนะครับไปดู skill passive กันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ลด damage กายภาพนะครับ ให้กับทีมธาตุมืดนะครับ support เกลิดัสนั่นเองนะฮะ รวมถึงตัวนางเองด้วย ตัวนางเองก็เป็นธาตุมืดนะครับ 30% นะครับ 12 turn เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ย คนที่มีมีเลียเนี่ยอาจจะรับ damage เกลิดัสได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็พวกซาฮาร่าหรือว่าโคอะไรพวกนี้ก็จะตีเบาลงนั่นเองนะครับ อันนี้ใครที่มีแค่เลเวล40 เอามายืน buff ก็ใช้ได้แล้วนะครับสำหรับตัว buff นะสำหรับหน้าที่ buff แล้วกันนะครับ ถ้าอยากถึกเอามายืนคู่กับรูดี้ก็ได้นะครับ ทีมเราจะถึกขึ้นมากเลยนะฮะ แล้วก็เมื่อตายนะครับจะคืนชีพด้วยเลือด 50% อันนี้จะขี้โกงกับตัวอื่นๆนะครับ เพราะว่า ตัวอื่นเนี่ยโดน nerf เหลือ 30% นะครับ แต่นางมี 50% นะครับ ก็ถือว่าเยอะกว่าชาวบ้านเขา แล้วก็ ตัวนางเองก็อึดอยู่แล้วนะครับ เพราะเป็นธาตุมืดนะ อันที่ 3 นะครับ มีลดต้านสถานะตาบอดนะครับ 20%อันนี้ combo กับสเกลนะครับ เพราะว่าสเกลเนี่ยจะมี skill ตาบอดอยู่ 2 skill นะครับทำให้ติดง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ใครที่เล่นทีมเวทอยู่นะครับ ก็สามารถหามีเลียไปประกอบทีมได้เลย โดยที่ไม่ต้องใส่เกลิดัสก็ได้นะครับ อันนี้ช่วย combo กับสเกลได้นะครับ โอเค อันสุดท้ายนะครับ เมื่อโจมตีปกติจะโจมตีแบบ2เป้าหมายนะครับ กลับมาแล้วนะครับ กับการโจมตีแบบ2เป้าหมายเหมือนยอนฮีนั่นเองนะครับ ก็สามารถใช้มีเลียเนี่ยเป็นตัวเปิดได้นะ มาถึงตี2เป้าหมายเลย ปุ้งปุ้งไปเลยก็ได้นะครับ ผลโจมตีนะครับ มีโอกาส 30% นะครับ บล็อกไม่มีผลนะครับแล้วก็สร้าง damage 200%กับแถมสถานะตาบอดให้นะครับ ก็ทำให้มีโอกาสติดสูงมากนะครับ เอ้ยไม่สิ บอกว่ามันติดชัวร์อยู่แล้ว อันนี้ติดชัวร์อยู่แล้ว ถ้าเกิดติด Special Basic Attack ก็ติดตาบอดเลยนะครับ ถ้าอีกฝ่ายไม่มีต้านก็เรียบร้อยนะครับ หน้ามืดตามัวไปเลย สามารถใช้เป็นตัวเปิดได้นะครับ เพราะว่า มาถึงสามารถเปิด4เป้าได้เลยนะครับ ถ้าโชคดีก็ติดตาบอด4ตัวไปเลยนะครับ ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ใช้ตัวเปิดได้นั่นเองนะครับ โอเค มาดู skill กันดีกว่านะครับ skill แรก 4 บรรทัดครับท่านผู้ชม พอปลดของรักแล้วเป็น 5 บรรทัดครับ สุดยอดมาก skill นี้ละเวอร์มากนะครับ 5 เป้านะครับ 300%นะครับ แรงแล้วนะ อันนี้ก็ถือว่าแรงแล้วนะ เพราะว่าถึงจะไม่มีเจาะเกราะเนี่ย แต่ว่าตัวนางเองเนี่ยเป็น O Seven Knights ทำให้ status ค่อนข้างสูงอยู่แล้ว ยังไงก็แรงนะครับ เหมือนเกลิดัสน่ะ ไม่มีเจาะเกราะแต่ก็แรงอ่ะนะครับ ที่สำคัญยิ่งเป้าหมายจำนวนมาก เพิ่มตัวละ 10 เพิ่มตัว 100% ไม่ใช่ 10 นะ 100 นะ ยิ่งเป้าหมายจำนวนมากนะครับ จะแรงขึ้น 100% ไม่ใช่น้อยแล้วแรงขึ้นนะ ตอนแรกผมก็ขยี้ตาอยู่แปลผิดปะวะ ยิ่งมากนะครับ เพิ่มตัวละ 100% หมายความว่าเริ่มมามี 5 ตัวยิงไปเนี่ย 800% เลยนะ skill นี้ พอโจมตี 5 เป้าแบบ 800% นะครับท่านผู้ชมนะฮะ แล้วก็ มีเพิ่ม crit rate นะครับ 50% ให้กับ skill นี้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใส่อาวุธจุดอ่อนมาเนี่ย ติดเลขส้มแน่นอนนะครับ เดือดมาก มาถึงยิง 800 ต่ำสุดนะครับ ถ้าอีกฝ่ายเหลือตัวเดียวเนี่ยก็บวก 100 ใช่ไหมก็เป็น 400% ก็ถือว่าแรงอยู่ดีนะ โอเค ที่สำคัญคือมีเร่ง turn 5 เป้าด้วย เดือดมากนะครับ มันยังไม่จบฮะท่านผู้ชม ของรักขั้นหนึ่งครับ เลเวล40 นะครับ มาถึงปลดเลยนะฮะ โจมตีลูกโซ่ skill นี้โจมตีลูกโซ่ 800% 5 เป้าลูกโซ่ เฮ้อคือแบบว่า turn ที่ 4ปุ๊บเกราะ turn หมดใช่ไหมยิงไปตุ้ม มันต้องมีคนตายอ่ะ ถ้าไม่ติดเลือดหนึ่งนะ มันต้องมีคนตาย พอมีคนตายแล้วไงอ่ะ ซ้ำอีก 700%โอ้โห เดือดมาก skill นี้เวอร์มาก แรงมาก แล้วก็ต่อให้ออกต้นเกม ติดเกราะแต่ก็มีเร่ง turn อยู่ดีนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่ดีนะ skill นี้เจ๋งมาก ขี้โกงมากๆเลยนะฮะ ใช้ <laughs> คำว่าขี้โกงดีกว่า skill ต่อมาอันนี้ก็เดือดอยู่นะครับ เป็น skill awake ของอีวานั่นเองนะครับ แต่ว่ามี 4 เป้านะครับ4 เป้า 300%นะครับ ไม่พลาดเป้านะครับ แต่ว่าถ้ามีเรียติดตาบอดก็ miss ได้อยู่ดีนะครับ เจาะเกราะ 50 แตก skill นี้แม่งเป็น skill ระดับ skill awake เลยอะท่านผู้ชม คือนางมี skill ธรรมดาที่เป็น skill ระดับ skill awake ของตัวละครอื่นอะ เดือดมาก skill นี้เวอร์มากแรงมาก คือแตกแน่นอนอะตัวเนี้ย4เป้าด้วยนะ มี 5 เป้ามี 4 เป้านะครับ แล้วก็ลมหายใจแก้ผลึกใช่ไหม ปุ๊บมีลดเกรด awake 5 ช่องนะครับ ก็ ถือว่าดีเพราะว่า ก็ตัดอีกฝ่ายได้นะเกรด awake เพราะ skill awake ช่วงนี้ก็แรงเช่น skill โยนมอไซค์ของซาฮาร่า skill awake ของรินใช่ไหมถ้าเราออก skill นี้ไปเลยเนี่ยก็ทำให้อีกฝ่ายทำ damage ได้ช้าลงนะ ก็ถือว่าไม่แย่แต่ว่าต้องเลเวล44 นะครับสำหรับ skill นี้นะ โอเค ส่วน skill awake ครับ เป็น 4 เป้านะครับ400%ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับ มีโอกาสติดใบ 80 อันนี้ขี้โกงมาก ผมจะบอกใบเป็นสถานะที่ขี้โกงมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะใบ2 turn นะครับ จะมีคุณสมบัติพอๆกับติดสถานะช็อตชามึน3 turn นั่นเอง เพราะว่าใบเนี่ยอีกฝ่ายจะยังสามารถขยับได้ แล้วพออีกฝ่ายขยับได้เนี่ย อีกฝ่ายสามารถโจมตีตอบโต้หรืออะไรมาเพื่อถ่วงเวลา turn ได้ทำให้ cooldown skill ของเราไม่ใช่ cooldown ต้องบอกว่า delay skill ของเราเนี่ยมันเสร็จทันทำให้เราสามารถซ้ำ skill ได้เต็มที่เลยทั้ง3 turn นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด มีเรียมาแล้วเนี่ยต้องมีตัวละครต้านใบอย่างน้อย 1-2 ตัวนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะโดนอัด skill ซ้ำรัวๆเลยนะครับ แล้วอันนี้เป็น3 turn ด้วยไง คือเมื่อก่อน2 turn อ่ะเทียบเท่า3 turn แล้ว อันนี้3 turn แสดงว่ามันเทียบเท่า4 turn หรือ5 turn เลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือดมากต้องบังคับต้านใบอย่าง ไม่มีทางเลือกนะฮะ <laughs> แล้วก็ skill awake นะครับที่เลเวล42 นะครับจะมี debuff ลดต้านสถานะ 20%อันนี้ก็ทับกับ ลดตาบอดนะ แต่ว่าพอใช้ skill awake เสร็จปุ๊บมันจะกลายเป็นว่าเราลดทุกอย่างแทนอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ค่อนข้าง ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะว่ามันจะทับหรือเปล่าระหว่าง passive กับ debuff ที่เป็น buff ขึ้นมานะครับ อันนี้ต้องขอ test ดูก่อนนะฮะ โอเค ก็ถือว่าเป็น skill ที่เดือดมากๆเลยทุก skill เลยนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไง คือยังไงมันก็เก่งอะนะ ตัวแดงอะนะ คือแค่ลด damage กายภาพก็ปวดหัวแล้วนะครับ ให้กับธาตุสมดุล เพราะธาตุสมดุลเนี่ย ตอนเนี้ยมีเกลิดัสเนี่ยมันอึดมากนะครับ มีลด damage กายภาพเข้าไปเนี่ยทำให้เกลิดัสเนี่ย ตีกันเริ่มเบาลงแล้วนะครับ ไม่รวมถึงพวกซาร่าที่เป็นตัว damage สำหรับคนที่ไม่มีเกลิดัสก็ ตีเบาลงไปเยอะมากนะครับ 30% เลยนะ แต่ ก็ไม่ใช่ว่าจะสู้ไม่ได้เลย เพราะว่าเรายังมีตัวลดเกราะนะครับที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีตัว debuff ทำลายเกราะหรือว่าลดเกราะอย่างโคอยู่ อาจจะพอฟัดพอเหวี่ยงได้นะครับ คือแน่นอนว่ามันก็ต้องเสียเปรียบอยู่แล้ว คนที่ไม่มีนะ แต่ว่ามันก็ยังพอสู้ได้ไม่ถึงกับขั้นปิดประตูละมั้งนะครับเดี๋ยวต้องลองดูนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือมีเลียนะครับ เดี๋ยวแวะไปดูแอนิเมชันนิดนึงแล้วกัน แต่ว่าเสียงพากย์ ผิดนิดนึงนะครับ ผมไม่ได้ปรับนะครับ พอดีไม่ได้เช็คนะ ก็เข้าเกมมารีวิวเลยนะครับ
You should.
ลองฟังแบบเวอร์ชันอิงไปก่อนแล้วกัน
You need to be punished. Now, shall we end this? Disappear. I'll show you my true power.
อ่ะแน่นอนว่ามีเลียเนี่ยต้องลงทีมเกลิดัสแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ามัน support ธาตุมืดด้วยกันนะคือถ้าเกิดเราใช้มีเลียใช้เกลิดัสใช้ไอรีนใช่ไหม แล้วเราใส่สัตว์เลี้ยงเป็นอีลีนเข้าไปเนี่ยเพิ่มความป้องกัน 25% แล้วถ้าเกิดเราโยนลูดี้เข้าทีมอีกตัวหนึ่งเพิ่มป้องกันอีก 20% เนี่ยผมว่าธาตุมืดทีมเนี้ยมันจะแข็งเวอร์เลยนะผมอยากรู้มากเลยว่าถ้าเกิดเล่น full ถึกของทีมเนี่ยแล้วมันจะอึดได้ขนาดไหนนะครับ คือ skill มันแรงอยู่แล้วไงท่านผู้ชมบางทีมันอาจจะไม่จำเป็นต้องการลดเกราะหรือว่าอะไรมากมายก็ได้นะเพราะว่าตัวละคร กรอบแดงเนี่ยมันก็ขี้โกงอยู่แล้วถูกป่ะถ้าเกิดเราเน้นถึกไปเลยอ่ะมันน่าจะอึดมากๆเลยนะ นะครับแล้วก็ตัวมีเลียเองเนี่ยไปลงทีมเวทก็ไม่แย่เพราะว่ามีโรตันตาบอดนะครับทำให้ combo สเกลได้แต่ทีมเวทจริงๆแล้วเนี่ยตัวละครในทีมค่อนข้างเต็มนะ คือไม่รู้จะถอดอะไรถ้าเกิดถอดสเกลเนี่ยจะไม่มีตัวลดโต้แล้วก็ไม่มีตัว buff จุดอ่อนนั่นเองนะครับ ถ้าถอดรินก็จะกลายเป็นว่าพลังโจมตีหายไป 30% นะครับ ก็เลยอาจจะจัดทีมยากนิดนึงสำหรับใครที่จะเล่นมีเลียนะก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงส่วนไอเทมสวมใส่ผมก็คิดไว้2แบบคือเป็น2จุดอ่อนนะครับเน้น damage หรือใช้เป็นตัวเปิดก็ได้คือ2 speed นะครับ2 speed คือเพื่อมาออก awake เลยมาถึง speed ตี2เป้าปุ๊บรีบออก awake เลยนะครับทำให้ลดสถานะลดการต้านทานสถานะได้ทำให้ combo เกลิดัสก็ใช้งานได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่า ไม่สิมันก็ลดต้านน้ำแข็งอยู่แล้วนี่หว่าผมว่ามันจะทับกันนะไอ้ลดต้านสถานะ 20% กับไอ้พวกที่แบบลดเฉพาะเจาะจงอะไม่รู้ว่ามันทับกันหรือเปล่าแต่ถ้าในความเข้าใจของผมอะคือมันทับกันนะเดี๋ยวต้องลองดูแล้วกัน เกราะนะครับอาจจะเป็นโต้ก็ได้หรือว่าถ้าเกิดอยากเล่นถึกเหมือนกับเกลิดัสก็อำพรางไปแล้วก็ใส่บล็อกไปนะครับเรียบร้อยอึดยืนอึดถึกทนนะฮะทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ <laughs> ก็ได้นะครับเจมแน่นอนว่าถ้ามีเลือดหนึ่งก็ได้ยิ่งดีนะครับเพราะว่า combo ซาฮาร่ากับเพนตากอนเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ไหวแล้วอาจจะตีไม่ได้ไม่ไหวแล้วก็ได้นะต้องลองดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะมาจัดทีมฆ่ากันเพราะว่าเราไม่มีไงเราก็ต้องจัดทีมต่อต้านนะฮะ <laughs> นะฮะโอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับมีเลียนะ ก็แหวนน่าจะเป็นอำพรางอยู่แล้วเนาะหรือไม่ก็อาจจะเป็นแหวนสถานะถ้าใช้เป็นตัวเปิดก็ได้นะไม่แย่นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับมีเลียนะครับอ่านเขาเลยอะไรเนี่ยนะฮะ โอเคทีนี้มาดูอัปเดตอื่นๆปลีกย่อยกันบ้างดีกว่านะครับว่าตอนนี้มีอัปเดตอะไรบ้างนะครับก็เรื่องแรกนะครับคือเซนาคัพนะครับ เซนาคัพได้มีการปรับปรุงรางวัลใหม่แล้วนะครับทั้งของรางวัลที่เป็น ผู้เข้าร่วมแล้วก็ผู้ทายผลนะครับ จะปรับของใหม่หมดเลยดีมากนะครับ อันแรกนะครับที่ 1 กับที่2เนี่ยจะคล้ายๆกันก็คือ ใบเลือกเครื่องประดับนะครับ สวรรค์1อัน แล้วก็จะมีหินเสริม เขาเรียกว่าอะไรนะหินเสริมพลังใช่ไหมฮะคือหินที่เอาไว้ตีบวกเครื่องประดับนั่นแหละนะครับเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้กับเครื่องประดับนะครับ ที่1จะได้อันดับสูงสุดเลยนะรู้สึกเป็นแบบ 100% เลยนะอันนี้โหเดือดมากเลยเนี่ย โหนี่โหดมากถ้ามันเป็นระดับสูงสุดนะผมจำไม่ได้ว่าใช่สูงสุดหรือเปล่านะคือเขาเขียนสูงสุดนะใช่แต่ว่าไม่รู้ว่ามัน top หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับที่2จะได้รองลงมานะครับที่3ที่4ก็จะได้รองลงมาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นใบเรียกนะฮะ แล้วก็ผู้เข้าร่วมทุกคนได้ใบเรียกหมดนะครับได้ประดับสวรรค์แน่ๆ1อันนะครับโอเค แล้วก็ คนที่ทายผลก็อัปเกรดของรางวัลขึ้นหมดเลยนะครับพวกที่เป็นกล่องเกลิดัสกับอิซาเบล่าเนี่ยก็ถูกปรับเป็น2อันหมดเลยนะครับแล้วก็อันที่ต่ำกว่านั้นก็จะถูกปรับขึ้นมาหมดนะครับ มีเกลืออยู่2อันนะครับก็จะเป็นทองนะ <laughs> ครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับเป็นของที่ปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับโอเคทีนี้เราไปดูในส่วนของเนื้อเรื่องนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขาได้อัปเดตเนื้อเรื่องมาแล้วนะครับจากบทที่22ถึง29เมื่อก่อนเนี่ยมันถึงแค่21นะตรงเนี้ย คือมันยังไม่ awake กันเลยมั้งเนี่ย <laughs> เนี่ยเดี๋ยวคริสกับเดลโลเพิ่งจะปะทะกันเองอ่ะคือแบบโหมันนานมากเลยนะอันนี้ตั้งแต่3ปีก่อนแล้วมั้ง2ปีก่อนแล้วมั้งผมก็จำไม่ได้เหมือนกันอันนี้ก็มีการอัปเดตเพิ่มมาอีกไปไกลมากเลยนะครับอันนี้ตรงลิงใช่ไหมเริ่มเจออะไรเนี่ย เราซื้อมาได้ว่าผู้คนนะครับว่ากันไปนะ ว่างๆก็สามารถเข้ามากดดูได้นะครับเนื้อเรื่องในส่วนแรกนะครับแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตหน้านะครับ patch ของทาราจะมีเนื้อเรื่องมาเติมอีกนะครับน่าจะจบจนถึงซีซั่น3นะครับ จะได้รู้กันสักทีว่าตอนจบสงครามนะครับมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะโอเค ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของอัปเดตปลีกย่อยทั่วไปนะครับ เราแวะไปดูในส่วนของ Quest คิริเอลนิดนึงแล้วกันนะครับ เขามีการปรับเปลี่ยนนะครับ Quest คิริเอลนะฮะ อันไหนวะอันนี้ไม่ใช่ อันนี้นี่ครับคือเมื่อก่อนน่ะมันคือสงครามชิงปราสาท 1,000 แต้มระดับโหดใช่ไหมครับแต่ว่า พอเขามีการอัปเกรด สงครามชิงปราสาทเนี่ยจากระดับโหดเป็นระดับ Nightmare คือระดับ Nightmare น่ะมันคือระดับโหดเก่าแต่เขาไม่ได้เปลี่ยนไงมันก็เลยกลายเป็นว่าระดับ Nightmare 1,000 แต้มนะครับตอนนี้เขาก็เลยเปลี่ยนแล้วนะครับเป็น Nightmare 10 ล้านนะครับก็ นั่นแหละสามารถมาเคลียร์ได้นะครับโอเคไม่มีปัญหาอะไรใครที่ติดตรงนี้อยู่ค้างอยู่นะครับก็สามารถเคลียร์ได้อย่างง่ายๆแล้วนะครับไม่ยากอะไรนะครับสะสมไป10ล้านนะครับลงประมาณ อาทิตย์2อาทิตย์นะก็ว่าไปนะครับโอเคทีนี้กลับมาดูเรื่องผลึกที่ผมบอกตอนแรกดีกว่านะครับในส่วนของเช็คชื่อใช่ไหมนะครับเช็คชื่อนะครับจะมีผลึกคริสตัลนี้นะครับแจกให้6ผลึกนะครับ6ผลึกนะ6แล้วนะนับไว้นะครับทดไว้ในใจนะครับผลึกเนี่ยสามารถเอามาแลกนะครับเกลิดัสได้นะครับนี่นะ เกลิดัสนะครับใช้ทั้งหมด8ผลึกนะครับ มีแจกแล้ว6นะขาด2แต่ว่าสามารถแลกได้2ตัวเพราะฉะนั้นขาด10นะครับเราขาด10ผลึกนะ โอเค10ผลึกนะครับ อันนี้จะเป็นแหวน เป็นแหวน เป็นแหวนเกลิดัสกับอิซาเบล่านะครับ แต่ว่าจะเป็น option ขั้น 5 เลย คืออันเนี้ยมันคือแหวน option บนนะครับ เป็นแหวนต้นนะครับ มันเป็น เอฟเฟกต์สีแดงนี่จะเป็นอะไรนะแป๊บหนึ่งนะฮะหาก่อน เจาะเกราะ500 อันนี้เจาะเกราะ500นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตี2ครั้งนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นอำพราง คือเรื่องเราใช้เนี่ยเราสามารถใส่เป็นเจาะเกราะ500ฝังด้วยตี2ครั้ง บวก5ได้ มันก็จะกลายเป็นแบบแหวนเทพอ่ะ คือเมื่อก่อนเราใส่ เป็นตี2ครั้งกับ critical damage ใช่ไหมอะไรแบบเนี้ย อันนี้จะใส่เป็นเจาะเกราะขั้น5ใช่ไหมเจาะเกราะ500ฝังด้วยตี2ครั้งได้อะไรแบบนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ใช้อย่างละ5นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้15แล้วนะครับ ถ้าจะเอาทั้งหมดนะ15เกลิดัสอีก16นะครับ เป็น31ถูกป่ะ31มีแจก6นะครับ เหลือ25เราต้องหาผลึก25ก้อนนะครับ ส่วนมีเลียเนี่ยต้องใช้เกลิดัส4ตัวนะครับ ในการมาแลกเป็นมีเลียได้1ตัว คือมันเยอะมากๆเลย แต่ว่า ก็เข้าใจแหละว่าเขาแจกเกลิดัสให้2ตัวแล้ว ถ้าจะเอา2แลก1มันก็คือได้ฟรีถูกป่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องมี2ตัวแล้วก็เอาของแจกเนี่ยมาอีก2ตัวนะครับ เป็น4ตัวเพื่อแลกมีเลียก็ แล้วแต่ละกันนะครับ <laughs> ทีนี้ ผลึกนะครับ หาจากไหนนะครับ ผลึกนะครับ ต้องลงดัน dungeon นะครับ dungeon พิเศษนะครับ ไม่ใช่นี้สิ dungeon พิเศษนะครับ dungeon มีเลียเปิด 20 วันนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด ผมบอกเลยว่าต้องลงทุกวันนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า ไอเนี่ยฮะ กล่องมังกรคริสตัลเนี่ย มันจะสุ่ม ครับ สุ่มได้ผลึกเกล็ดมังกรคริสตัลเมื่อกี้ แล้วก็พวกแร่แสงจันทร์ มีของทั้งหมด 4 อย่างในนี้ เพราะฉะนั้นโอกาสได้ผลึก 25% นะครับ เพื่อนๆมีโอกาสได้ผลึก 25% 20 วัน สมมุติว่าดวงดีมากๆ ได้ 20 อัน 20 อันแรกกริดาได้ 2 ตัว 16 ผลึกใช่ไหมเหลือ 4 4 บวกกับของแจกอีก 6 เป็น 10 แลกประดับได้อีก 2 อัน ก็ขาด 1 อันอยู่ดี อันนี้คือดวงเทพเลยนะ drop ได้ทุกวัน แต่ถ้าคุณดวงไม่เทพล่ะ คุณมีแล้ว 6 นะครับ คุณต้องหาอีก 10 ชิ้นใน 20 วันนะครับ วันหนึ่งมีโอกาส 25% เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาด dungeon นี้อย่าลืมมาลงนะครับ แล้วก็ทีมที่ใช้นะครับ น่าจะเป็นทีมของเบลิก้า เพราะว่า ตัวมิเลียเนี่ยลด damage กายภาพใช่ไหมก็อาจจะใส่เป็นเบลิก้า แล้วก็ใส่ราเชลลดเกราะนะครับ เอสเนี่ยใส่มา buff crit กับ crit damage แล้วก็ซีเวียใส่มาเพิ่มโจมตี ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ย ถ้าเพื่อนๆ damage แรงสามารถใส่เป็นตัวลดบล็อกได้ เช่นมิสหรือซาฮาร่าก็ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆ damage ไม่แรงนะครับ สามารถใส่เป็นซีกนะครับ เพื่อที่จะ reset skill awake ของ เบริก้านะครับ เพื่อโจมตีซ้ำเข้าไปอีกครั้งหนึ่งเลยครับ เดี๋ยวเราลองดูดีกว่าว่ามันจะประมาณไหนนะ ไม่มีอะไรมากเปิดมาก็ลดกรอบไปก่อนแล้วก็ buff 1 เป้านะครับ
You shouldn't do that.
โอเค ตี 2 เป้าแต่ว่าไม่แรงนะ
You shouldn't do that.
ค่อนข้างเบาเลยนะฮะ
Halt.
ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีข้างบ้านเขาตัดหญ้านะ ก็นิดหนึ่งนะครับโอเค ก็เดี๋ยว buff 1เป้านะ
Disappear.
ปึ๊บ1เป้านะครับแล้วก็เดี๋ยว skill ไปครั้งหนึ่งแล้วก็ skill awake นะ ถ้าเพื่อนๆของเต็มของแน่นนะครับมันจะ ยิงตายพอดีนะมันยิงน่าจะยิงตายพอดีนะครับถ้าเทียบกับตัวละครอื่นๆที่ผ่านมานะฮะ ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอลองดูแล้วกันนะฮะ
You shouldn't do that.
โอเค
ขอแนะนำเวทมนต์ของฉันหน่อยนะ
ถ้าอยากเอาชัวร์ก็ใช้ skill awake ของมิสก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มค่า critical ให้กับ มิเลียเอ้ยเบลกา ระหว่างรอ skill awake นะครับ เดี๋ยวเราใช้ skill อันนี้ไปก่อนนะฮะ
You shouldn't do that.
โอ้แต่จะตายเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อยิงไป ข้อหนึ่งเลยนะแสดงว่าไม่แรงมากเท่าไหร่นะครับไม่ใช่ไม่แรงมากแต่บอกไม่อึดมากเท่าไหร่ ยิงรอบเดียวน่าจะไหวแต่ถ้าใครไม่ไหวก็อย่างที่บอกคือเอาซีกมาช่วยนะครับนะเดี๋ยวรอเกตนิดนึงนะเพราะว่า skill มันไม่โดนตัวหลักนะครับ
จงหายไปในหมอก
อ๋อแล้วก็ผมไม่ได้ใส่ gem เล่นเกตด้วยผมลืมเปลี่ยน <laughs> ผมลืมเปลี่ยนยิงไปอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
เวทมนต์ของฉันหน่อยนะ เป็นไง
โอเค
You shouldn't do that.
โอ้กระตุกฮะแล้วก็ skill awake ยัดเข้าไปครับเรียบร้อย
ไปซะ I shouldn't
10 ล้านฮะ มาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างเอ้ยโหมีอีกชีวิตบ้าจริง
Move aside.
โหนี่เหนื่อยเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอซ้ำอีก2ทีนะ
You need to be punished. You shouldn't
โหผมลืมเลยว่ามี2ชีวิตโหนี่เหนื่อยเลยเนี่ย โอ้โหต้องมาลงแบบเหนื่อยเลยอ่ะ2ลงทุกวันด้วยนะพลาดไม่ได้เพราะว่าเกรดหายากมาก เฮ้ยโอ้โหตาบอดอีกเยี่ยม
To be punished. You shouldn't do that.
มาถึงขั้นนี้แล้ว ตีจนตายอ่ะบอกเลย
อัญเชิญวงเวท
หายตาบอดยัง หายแล้วหายแล้วโอเค
Disappear.
อย่างนี้ต้องใส่ของมาดีๆหน่อยนะครับใส่มาแน่นๆเลยแล้วก็ใส่แหวนฮิวใส่อะไรมาด้วยนะ <laughs>
Move aside.
แล้วก็ดู turn ด้วยนะครับเพราะว่า debuff จะอยู่12 turn ถ้าครบ12 turn แล้วต้องใช้ skill ของเรเชลปาใหม่ด้วยนะครับอย่าลืมนะโอเค แล้วก็ใช้ skill ล่างในการช่วยลด cooldown ได้นะครับ
Now.
โอ้ skill นางรัวจังวะ โอ้แย่แย่แย่ โอ้แบบนี้ยังเหนื่อยเลยอ่ะกว่าจะผ่านแต่ละวันเนี่ย3 นาทีแล้ว ลดกรอบก่อนฮะแล้วก็ลด cooldown แล้วก็ยิงโอเค แต่ cooldown น่าจะทันหรือเปล่า ขอรอก่อนแล้วกันแล้วค่อยลด cooldown นะยิง โอเค แล้วก็ลด cooldown แล้วก็ยิงรอบหนึ่ง โอ้โหยังเหนื่อย
Shouldn't do that.
โอ้ยอย่างนี้ผมว่าต้องเพื่อนๆต้องใช้ซีก็ล่ะนะครับเพราะว่าคือผมของค่อนข้างแน่นนะยังยิงได้ข้อหนึ่งเลย เพราะว่าถ้าใช้ซีเนี่ยก็ลง2ลูกไปเลยนะครับลงลูกแรกฆ่าชีวิตหนึ่งไปก่อนแล้วก็ <laughs> ลงอีกลูกหนึ่งฆ่าชีวิตที่2นะ เยี่ยมจริงๆ
ได้เหรอ
โอเคดอกนี้น่าจะตายละ
You need to be punished.
โอ้ตาบอดตาบอด
ขอแนะนำเวทมนต์ของฉันหน่อยนะ
โอ้โหเหนื่อยเลย
เป็นไง
ติดบล็อกด้วยโอ้โหตายปุ๊บติดบล็อกปั๊บเลยนะ
You need to be punished.
ติดธรรมดาก็ตายแล้วมั้ง
You need to be punished. งั้นเริ่มกันเลยมะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไร
อัญเชิญวง
ลืมเอา skill auto ออกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดโดนตาบอดเนี่ยมันจะไม่ตีปกตินะครับ ตัวละครที่ติดตาบอดจะไม่ตีติด speed ไม่ตีปกตินะเพราะเข้า turn จะยืนเฉยๆนะครับ อันนี้ผมรู้มาตอนเล่นสเกลนะอีกฝ่ายเหลือตัวเดียวก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดติดตาบอดเนี่ย มันจะไม่ตีนะครับมันจะยืนเฉยๆเลยนะ โอเคเคลียร์ได้สักทีนะครับใช้ไปตั้ง4นาทีเนี่ยโห ถ้าตั้งใจเล่นน่าจะเหลือประมาณ3นาทีกว่าๆนะก็นานอยู่ดีนะครับ ไม่เป็นไรดูสิ โอเคได้แฮะเอ๊ะอย่างนี้การันตีหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องขอลองดูทุกวันอื่นๆด้วยแล้วกันนะเพราะว่าอันนี้มัน drop มา2อันนะถ้าการันตีให้ เพื่อนๆจะมีเวลาลงทั้งหมด20วันนะครับลงได้20ชิ้นนะครับอันนี้คือสูงสุดนะก็สามารถเอาไปแลกกริดัสได้2ตัวนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าอยากได้เพิ่มก็ ใช้ชื่อนะครับแล้วก็จะได้ แลกเครื่องประดับอีกวงหนึ่งนะครับก็อาจจะเลือกเป็นเจาะเกราะหรือไม่ก็ตี2ครั้งมาก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ชอบนะเพราะว่าผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเอาเป็นอะไรดีนะครับโอเค หวังว่าจะการันตีนะครับเพราะว่าในสารพัฒนาเขาเขียนว่าสุ่มไงนะฮะก็เลยไม่รู้ว่ายังไงนะครับ ทีนี้ก็เหลือกิจกรรมนิดนึงนะครับเป็นกิจกรรม2สัปดาห์ ทำสำเร็จนะครับได้เป็นใบเรียกเครื่องประดับสวรรค์นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับของหายากนะครับก็ค่อยๆสะสมไปนะครับโอเคนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกเกรดต่างๆนะครับไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ นะครับมีเพิ่มเติมนิดนึงถ้าเกิดใครอยากหาเกรดนะครับสามารถซื้อได้นะครับจาก
มีของสวยๆเหมือนฉันเยอะแยะเลยนะ
แพ็กเกจต่างๆนะครับที่มีรูปเกรดนี้นะ จะสามารถซื้อได้อันนี้ 2,500 บาทนะครับได้มีเลีย1ตัวแล้วก็แถมเกรดให้ด้วย3อันนะผมจำไม่ผิดนะครับ3อันนะฮะ โอเคแล้วก็อันนี้จะเป็นแพ็กสุ่มนะครับอดีต Seven Knights นะครับ 1,600 ซื้อได้2ใบเหมือนกันนะครับ ถ้าใครโชคดีเนี่ยสามารถเปย์มีเลียได้4ตัวเลยนะ <laughs> นะครับเนี่ยเปย์มีเลียได้4ตัวนะถ้าโชคดีนะก็ 5,000 กับ 3,200 นะครับ <laughs> ตามนั้นนะฮะแล้วก็นี่เป็นแพ็กเกจจิตวิญญาณนะครับก็สามารถซื้อได้แถมผลึกเหมือนกันอันนี้ก็น่าเปย์นะครับเพราะว่าใครที่สะสมจิตวิญญาณอยู่สามารถมาซื้อได้นะครับ ที่เหลือมีอันนี้เป็น ใบเรียกเครื่องแบบสวรรค์3อันเกลือนิดนึงแต่ว่ามีหินเสริมพลังระดับสูงนะครับคูณ3นะครับ โอเค ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับ ปฏิทินเมนะครับ อันนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หมดไปแล้วสำหรับ patch วันนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอแวะไปดูหินเสริมพลังนิดนึงนะฮะ คู่มือนะครับ อุปกรณ์ อื่นๆแล้วกันใช่ปะโอเค หินเสริมพลัง 100% นี่นา อย่างนี้แสดงว่าที่1ของ Ares ครับ จะได้ตีประดวก ตีเครื่องประดับขั้น 5 ฟรีๆเลยนะเนี่ยนะครับ โอ้โห เดือดว่ะ อย่างนี้ที่1 อาริสครับเนี่ยแบบเครื่องประดับสวรรค์บวก5งอกรัวๆเลยนะ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ รีวิว patch ประจำสัปดาห์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับมาเปิดมีเลียกันนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ขอจิ้มสักจึ๊กดิ มาจึ๊ก <laughs> เห็นไหมฮะ มีเปล่าเอ่ย เฮ้อโหยธรรมดาโถ่เอ้ย เนี่ยผมก็ตั้งใจจะไม่เปิดนะ แต่ผมก็ ขออีกสักทีแล้วกัน คือผมไม่ได้เตรียมรูบี้ไว้เลยนะครับ เพราะว่าผมเอาไปเปิดสัตว์เลี้ยงเปิดอะไรหมดเลยนะ เพราะว่า ผมมองว่าผมเปิดไม่ได้50แน่ๆอยู่แล้วอ่ะ ก็เลยเฉยๆนะครับปึ๊บอ๋อไม่มี เอ้ย ออกใบฟ้าใบ อันนี้รัวๆเลยเว้ยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะ ก็อย่าลืมนะครับ มาเปิดหามีเลียกันได้นะครับ ตัวละครสุดเก่งสุดเก่งจริงๆ แค่40 เอามายืนลด damage กายภาพก็เก่งแล้วนะ นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ส่วน คลิป arena ผมคงไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวรอให้ท็อปเขาทำมีเลียเต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสู้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง เราก็ใช้วิธีรีวิวแบบ คนจนแล้วกันนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ พรุ่งนี้แล้วกันนะครับ พรุ่งนี้น่าจะลง dungeon อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับ แล้วก็ บ๊ายบาย สวัสดีครับ